สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันวันหยุดอีกแล้ว วันนี้ส้มทำเมนูเป็นแหนมปีกไก่ค่ะ ปีกไก่ของส้มนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็บั้งเรียบร้อยค่ะ ปีกไก่ของส้มมี 10 ชิ้นนะคะ ส้มก็จะมาปรุงรสค่ะด้วยเกลือ ส้มใช้วิธีกะปริมาณเอานะคะสำหรับส่วนผสมค่ะ เกลือค่ะ เป็นเกลือเม็ดใหญ่ธรรมดานะคะ ผงชูรสค่ะ ไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ เอาตามที่เราชอบเอาตามที่บ้านเรารับประทานเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทย ไม่มีพริกไทยป่นก็ใช้พริกไทยเม็ดได้ค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ ก็เอาน้ำใส่เล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ข้าวเหนียวเขากระจายตัวค่ะ มือส้มล้างสะอาดแล้วนะคะ ไม่ดราม่าที่ใช้มือนะคะ เพราะว่าทำกินเองที่บ้านค่ะ ไม่ได้ทำขายนะคะ แล้วก็กินคนเดียวด้วยค่ะ ไม่งดดราม่านะคะ ขยำค่ะ นวดค่ะ เพื่อให้เครื่องปรุงซึมซับเข้าสู่เนื้อไก่ให้เต็มที่นะคะ นวดใช้เวลาพอสมควรนะคะ 10-20 นาทีได้เลยนะคะ ส้มลืมใส่กระเทียมนะคะ ส้มจะใส่กระเทียมในขั้นตอนนี้ค่ะ กระเทียมตำนะคะ หยาบๆค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลย แล้วก็นวดไปพร้อมกันได้ค่ะ เกือบลืมพระเอกสำคัญไปเลยนะคะสำหรับกระเทียมค่ะ ถ้าขาดกระเทียมไม่เป็นแหนมนะคะข้าวเหนียวกับกระเทียมนะคะ เป็นเครื่องปรุงสำคัญในการทำแหนมค่ะ ทุกๆแหนมเลยนะคะ นวดนะคะ ส้มจะใช้เวลานวดพอสมควรค่ะ นวดนะคะ ให้เขาเข้าเนื้อค่ะ นวดได้พอสมควรแล้วนะคะ ก็จะนำมาใส่ถุงพลาสติกค่ะ ส้มจะใส่ถุงประมาณ 2 ชิ้นและ 3 ชิ้นค่ะ กะปริมาณเอาค่ะ เราจะไล่อากาศออกให้หมดนะคะ จากถุงนะคะ พยายามบี้ๆเข้าไปตรงก้นถุงด้วยนะคะ ให้ไล่อากาศออกให้เยอะที่สุดให้มากที่สุดค่ะ เตรียมภาชนะที่มีฝาปิดไว้นะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ส้มใส่เยอะนะคะ เพราะว่าส้มมาชอบนะคะ ชอบข้าวที่อยู่ในแหนมนะคะ ส้มว่ากินกับข้าวสวยกินกับข้าวเหนียวมันอร่อยดีค่ะ กินกับตัวแหนมนะคะ อร่อยดีค่ะ ไล่นะคะ ไล่อากาศออกค่ะ ถุงนี้จะเป็น3ชิ้นค่ะ มีถุง2ชิ้น ถุง3ชิ้นนะคะ ส้มทำไม่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเขา ไว้หลายวันเขาจะเปรี้ยวจัดนะคะ จะไม่อร่อย ทำแหนม 1 วันเต็มนะคะ หรือว่า 1 วันครึ่งก็เปรี้ยวแล้วนะคะ รับประทานได้ค่ะ แหนมไก่กินสุกนะคะ ทอดได้ย่างได้ค่ะ พยายามนะคะ เอาอากาศออกค่ะ แล้วก็ให้เขาลงไปอยู่ตรงก้นถุงนะคะ ให้มากที่สุดค่ะ พับลงค่ะ ใช้หนังยางรัดทั้งสองด้าน แหนมส้มทำกิน ประจำอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนของไก่สามารถนำมาทำแหนมได้ทุกส่วนเลยนะคะ ปีกบน ปีกกลาง น่องนะคะ ตัวเนื้อก็ใช้ได้ค่ะ รวมไปถึงหมูก็เช่นกันนะคะ กระดูกอ่อนหมูนี่อร่อยสุดๆเลยนะคะ มาทำขั้นตอนเดียวกันเลยค่ะ ส่วนผสมเดียวกันเลยค่ะสำหรับแหนมหมู แหนม ซี่โครงหมูนะคะ ทำเหมือนกันกับแหนมไก่เลย เพื่อนๆว่างๆก็ลองทำดูค่ะ ทำกินเองไม่เป็นไรค่ะ อร่อยไม่อร่อยเราก็รับประทานกันเองนะคะ ทำไปจนหมดค่ะ การทำกับข้าวอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่คนชอบ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ไม่ซีเรียสไม่มีถูกผิดค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะเก็บลงกล่องที่มีฝาปิดแล้วก็วางไว้อุณหภูมิห้องปกติ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ 1 วันเต็มนะคะ ก็เป็นแล้วค่ะ สามารถนำไปปิ้งไปย่างไปทอดได้เลย ส้มจะรองถุงพลาสติกอีกรอบหนึ่งนะคะ ได้4ห่อนะคะสำหรับปีกไก่ของส้ม10ชิ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แหนมปีกไก่ค่ะ ปิดฝาให้สนิทค่ะ เก็บไว้ได้เลย เรียบร้อยค่ะ